ต้นกล้วยที่บ้านเพื่อนๆพี่ๆเคยตัดเคยแต่งกันหรือเปล่าครับถ้ายังไม่เคยมาดูคลิปนี้ต้นกล้วยหอมทองเราไม่สามารถปลูกแล้วปล่อยให้เขาออกเครือเองออกลูกเองเรามีวิธีการดูแลบำรุงจัดการต้นของเขากล้วยแปลงนี้เป็นกล้วยรุ่นที่สามปลูกใหม่ในดินเก่าใครที่ติดตามผมก็น่าจะรู้น่าจะเห็นวันนี้กล้วยแปลงนี้อายุห้าเดือนกว่าแล้วยังไม่มีวี่แววว่าจะออกปีเลยโตช้ามากเหตุผลที่กล้วยแปลงนี้โตช้าเพราะว่าหนึ่งปลูกใหม่ในดินเก่าดินเก่าเนี่ยมันจะแน่นนะครับมันไม่เหมือนดินใหม่สองปลูกในช่วงหน้าหนาวช่วงหน้าหนาวอากาศหนาวเย็นมีความชื้นพืชจะไม่ค่อยดูดสารอาหารไม่ค่อยกินปุ๋ยจึงทำให้กล้วยแปลงนี้ของผมโตช้ามาดูวิธีการดูแลต้นกล้วยกันตรงนี้เพื่อนๆพี่ๆจะสังเกตได้ว่ามีหน่อกล้วยหลายหน่อที่แตกออกมาก็คือหน่อลูกของต้นแม่นะครับเราจะยังไม่มีการปล่อยให้หน่อโต เราจะเลือกใช้เป็นวิธีการ ปาดแต่งเลี้ยงหน่อไปก่อนนะครับเพื่อไม่ให้หน่อลูกมาแย่งสารอาหารของต้นแม่เปลือกเก่าๆกาบเก่าๆเนี่ยที่มันแบะออกที่มันอ้าออกนะครับให้ดึงออกลอกออกนะครับเนี่ย ทำไมต้องดึงออกทำไมต้องลอกออกล่ะหนึ่งเลยนะครับเพื่อความสวยงามใช่ไหมครับสองนะครับถ้าเปลือกเก่าๆแห้งๆเนี่ยถ้าเราไม่ดึงออกลอกออกมันก็จะมากองรวมกันอยู่ตรงนี้ตรงโคนตรงนี้พอมันมีความชื้นก็อาจจะเป็นเชื้อราได้นะครับและที่สำคัญเมื่อมันมีความชื้นมีการอัดแน่นอยู่ตรงนี้รากกล้วยจะเกิดนะครับเมื่อรากกล้วยเกิดแน่นอนนะครับโคนกล้วยมันก็จะลอยขึ้นมาสูงขึ้นมานะครับทำให้ต้นกล้วยของเรานะครับโคนลอยมีโอกาสล้มสูงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเปลือกเก่าๆกาบเก่าๆดึงออกลอกออก ใบกล้วยควรไว้กี่ใบจากประสบการณ์ที่ผมเคยทำมานะครับผมจะเลือก ตัดเลือกแต่งเฉพาะใบที่เหลืองใบที่ แห้งเหี่ยวออกนะครับหรือถ้าต้นกล้วยของเราไม่มีใบเสียเลยต้นกล้วยของเรามันโตขึ้นมันใหญ่ขึ้นแล้ว ใบข้างล่างเนี่ยมันทึบมากเกินไปมันแน่นเกินไปเราก็สามารถตัดแต่งออกได้เหมือนกันวิธีการตัดใบกล้วยนะครับให้ตัดแนบชิดลำต้น แบบนี้นะครับไม่ต้องตัดให้มันมีกระดอแบบนี้นะครับเพื่ออะไรนะครับเพื่อเวลาผ่านไปนะครับไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะแห้งจะเหี่ยวมันก็จะมาดำแล้วก็จะมาดำแล้วมันก็จะมาเน่าตรงนี้ก่อให้เกิดโรคเชื้อราได้เหมือนกันนะครับและที่สำคัญเพื่อความสวยงามนะครับเพื่อนๆพี่ๆเนาะเนี่ยพอเราตัดแต่งเสร็จต้นกล้วยของเรามันก็มีความสวยงามขึ้นมาทันทีแต่ถ้าวันไหนที่ครบรอบใส่ปุ๋ยต้นกล้วยนะครับเราอย่าเพิ่งตัดแต่งใบตัดแต่งหน่อแบบนี้สิ่งแรกที่เราจะต้องทำก่อนก็คือ ตัดหญ้าก่อนนะครับแล้วค่อยมา ตัดแต่งใบตัดแต่งกาบเก่าๆเปลือกเก่าๆออกนะครับมันจะได้ไม่ไป ขัด ใบตัดหญ้าของเรานะครับเราจะได้ตัดหญ้าสะดวกแต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้ครบรอบที่จะต้องใส่ปุ๋ยใบกล้วยข้างล่างนะครับมันเริ่มเสียนะครับผมก็เลยมาตัดมาแต่งออกหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆพี่หลายคนนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอคำว่าสวัสดีครับ